เอาละฮะ วันนี้เราอยู่กับ Skibidi Toilet Zombie Universe ตอนที่ 57 ของคุณ Monster Up ครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เดี๋ยวเราไปกันแบบรวดเร็วเลยครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูต้นฉบับ ผมแนะนำให้ไปดูก่อนนะครับ ส่วนใครที่พร้อมแล้วก็ไปรับชมกันได้เลยคำเตือน เนื้อหามี spoil และผลงานทั้งหมดเป็นของคุณ Monster Up เปิดฉากมาต่อจากความเดิมตอนที่แล้วเลยครับ ที่พวกไททันประจันหน้า กับพวกไททันซอมบี้ เมื่อผลของระเบิดเวลาหยุดลง พวกไททันซอมบี้ก็ได้ยืนรอเตรียมตัวต่อสู้กับพวกไททันแล้วแหละครับแม่แล้วครบองค์ประชุมเลยนะ มีทั้งพี่ใหญ่ พี่แดง แล้วก็พี่ titan TV man เลย เรียกได้ว่า3ไททันหลักคือมาครบ ติดเชื้อซอมบี้ไปหมดแล้วโว้ย หลังจากนั้นเราจะเห็นว่าหมอกาดำจะส่งสัญญาณเรียกพวกครับ ซึ่งเราจะได้เห็นกองทัพขนาดใหญ่ของพวกซอมบี้บุกมาเต็ม ไม่ว่าจะเป็นตัวเล็กตัวใหญ่ คือมากันหมดเลยครับ เรียกได้ว่ายกโขยงมา จนผมคิดว่านี่น่าจะเป็น Final Fight แล้วไหมเนี่ย แล้วเราจะได้เห็นพี่ซอมบี้ Speakerman ด้วยนะครับ ตัวนี้คือถึกทนตายยากจัด อยู่ตั้งแต่ตอนแรกๆ จนถึงตอนนี้เลย ส่วนด้านหลังของพี่แก ก็จะเป็นซอมบี้ Large Cameraman ครับตัดกันมาที่พวกไททันกันบ้าง ที่คราวนี้เตรียมตัวเข้าประจำบานกันเรียบร้อย ซึ่งทั้งสองก็จะวิ่งช้าใส่กัน และแน่นอนครับ คนแรกที่ล้มลงไป ด้วยหมัดของลุงจีแมนก็คือ titan TV man นั่นเองครับ ส่วนฝั่งของเราที่โดนซัดกระเด็น ก็ดูท่าจะเป็นไตไททันนี่แหละ ทางด้านของพี่ Titan Clockman ก็ไปซัดนัวกับพี่ใหญ่ครับ ซึ่งพี่ใหญ่ก็จะใช้หนวดยางยืดสุดโกงของเขา ในการรับหมัดของ Titan Clockman ครับ แต่ Titan Clockman ก็มีดีกว่านั้น เขาชาร์จพลังเสริมความแรงของหมัดทำให้ต่อยหนวดกลับไปได้ บอกเลยว่างานนี้หนวดโกงแค่ไหนก็โดนแก้ทางแล้วล่ะครับ หลังจากซัดพี่ใหญ่ไป เราจะเห็นว่าพวกฝูงซอมบี้เริ่มมาถึงแล้วทำให้ตัวของพี่ Titan Clockman ต้องหันมาเคลียร์ลูกกระจอกกันซะก่อน แล้วผมบอกเลยว่าขวานแกนี่อย่างเฟี้ยว เท่เกิน โดยที่เราจะเห็นตัวของ Titan Clockman ใช้พลังอะไรบางอย่างกับลูกกระจอกด้วยนะครับ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันคือพลังอะไร แต่ดูเหมือนว่าพอใช้พลังนี้ไป ตัวหลอดพลังงานด้านหลังที่เขาพกมาด้วย ก็จะลดลงครับ ซึ่งผมก็ไม่แปลกใจเท่าไหร่ เพราะว่าร่างแรกของ Titan Clockman กินพลังงานหนักมากครับ ถ้าไม่มีพลังงานสำรอง ผมบอกเลยว่าใช้พลังงานบ่อยๆไม่ได้แน่นอนครับ แต่ในจังหวะนั้นเอง อิบอายแล้วไง ดันหันหลังให้พี่ใหญ่ พี่ใหญ่ก็เล่นทีเผลอแทงหลังเข้าซะให้ นี่จะชิงตายก่อนไททันตัวอื่นไม่ได้นะโว้ยพี่ Titan Clockman แต่ดูเหมือนพี่ Titan Clockman จะมีไม้เด็ดครับ เขาได้กำหมัดหนึ่งที หลังจากนั้นตัวของเขาก็จะถูกย้อนเวลากลับมาก่อนหน้านี้ครับ โอ้โห นี่มันพลังของ Ekko ใน LOL ชัดๆ เพื่อนๆมีใครเคยดู Arcane บ้างไหมครับเนี่ย บอกเลยว่ายังเหมือน ซึ่งพอย้อนเวลามาได้ ตัวของพี่แกก็จะบิดตัวเหมือนนาฬิกาที่ข้อมือของเขาอีกด้วย แต่พี่ใหญ่ Titan Cameraman ร่างซอมบี้ที่แกไม่รอช้าแล้วเลยครับ กระโดดมาชาร์จอย่างรวดเร็ว แต่ในช่วงพริบตานั้น ตัวของ Titan Clockman ก็ได้มองเห็นอนาคตหมดแล้วแหละครับว่า ตัวของพี่ใหญ่จะออกท่าแบบไหนบ้างทำให้พี่แกหลบได้ทุกเม็ด เฮ้ย นี่โกงไปปะเนี่ย ก่อนจะใช้หมัดควงสว่านต่อยซัดหน้าพี่ใหญ่เข้าให้ แต่ตัดมาที่ titan TV man ร่างซอมบี้ที่โดนซัดจนกระเด็น จนลงไปนั่งทรุดกับพื้นครับ หลังจากนั้นลุงจีแมนก็เดินตามมาต่อ แล้วก็ซัดหมัดใส่หน้าไปอีกหนึ่งทีจังๆ บอกเลยว่ากามโยก แรงแค่ไหนก็ดูเอาครับ เล่นเอาซะหน้าจุ่มดิน ก่อนจะกระทืบซ้ำอีกหนึ่งรอบ โหลุงจีแมนไปแค้นใครมาวะเนี่ย แต่ชะอ้าวยังไม่ทันได้โดนกระทืบเลย เจ้าหนอนโซ่เหล็กในร่างของ Titan TV Man ร่างซอมบี้ก็โผล่มารับเท้าไว้ก่อนครับ หลังจากนั้นก็มีเจ้าซอมบี้ตัวเล็กโผล่มากระโดดมาโจมตีใส่ลุงจีแมนเพื่อปั่นป่วนครับ ลุงจีแมนก็ถอยกระเด็นไปไกล ก่อนที่ตัวของลุงจีแมนจะใช้ดาบของแก ในการจัดการกับเจ้าพวกตัวเล็กก่อนครับ ตัดภาพมาที่ Titan Speakerman ร่างซอมบี้กันบ้าง บอกเลยว่าถึงจะเป็นซอมบี้แต่ก็ยังเร็วและพลิ้วเหมือนเดิม คือตัวของพี่แกวิ่งเร็วมากครับ แถมวิ่งมากระโดดเข้าใส่ตัวของไตไททันเข้าเต็มๆ แต่ไททันที่กระเด็นไปไกล พอตั้งหลักได้ก็บินสวนขึ้นมาทันทีครับ แต่ตัวของพี่แดงร่างซอมบี้ก็ได้ใช้จังหวะนี้ ในการยิงลำแสงจากแกนกลาง เพื่อโต้ไม่ให้ตัวของไตไททันเข้ามาใกล้ครับ ไตไททันก็โดนหยุดชะงักเอาไว้ และต้องยกมือขึ้นมากันลำแสงซะก่อน เฮ้ย เดี๋ยวนะ ไตไททันร่างนี้ คือร่างที่ใช้พลังงานแรงโน้มถ่วงได้อย่างนั้นหรอ คือตัวของพี่แกเล่นดึงหินมาทั้งก้อน มาบังเลเซอร์เอาไว้ครับ โอ้โห ฉลาดไม่เบา หลังจากนั้นพี่แกก็บินขึ้นไปบนฟ้า ก่อนจะเรียกก้อนหินก้อนใหญ่ๆ3ลูก ขึ้นมาโจมตีตัวของพี่แดงร่างซอมบี้ครับเรียกได้ว่า2ลูกแรกนั้นเบาๆส่วนลูกที่3เฮียแกใช้พลังหมุนให้เป็นควงสว่าน จากนั้นก็ปาใส่พี่แดงเต็มๆ พี่แดงที่โดนเข้าไปกระเด็นไปไกลจนติดเขาเลยครับ และแถมก้อนหินก็ยังปักคาอกอยู่ด้วย ซึ่งพี่แดงก็พยายามจะเอาหินออก แต่ดูเหมือนว่ามันจะปักแน่นเกินไปครับ เลยเอาออกไม่ได้ จากนั้นไตไททันก็บินมาอย่างเร็ว แล้วก็สวบเข้าให้ แขนขาดไปสองข้างครับ แต่เท่านั้นยังไม่พอนะครับ เพราะพี่ไตแกไม่รอช้า ให้พี่แดงได้สวนเลย พี่ไตแกจับหัวพี่แดงเอาไว้แน่น ก็จะใช้ดาบในมืออีกข้าง สวบเข้าให้อีกรอบ เรียบร้อยครับผมว่าพี่แดงร่างซอมบี้น่าจะไปหวานเรียบร้อยแล้วนะ ซึ่งตัวของพี่ไตไททันที่ตัดหัวพี่แดงออกมา ก็จะพูดครับว่าคราวนี้แกกลับมาไม่ได้แน่พอหลังพูดเสร็จไตไททันก็ใช้พลังจากจอทีวีตรงกลาง เผาหัวของพี่แดงทิ้งไปเลย โอ้โห จะกลับมายังไงวะเนี่ย หลังจากนั้นตัวของไตไททันก็จะโผล่มากลางฝูงซอมบี้ที่กำลังถาโถมเข้ามาครับ แล้วก็ใช้พลังจากลำแสงของทีวี เพื่อเคลียร์ฝูงลูกน้องซอมบี้ ผมว่าได้ตุยเย่กันเป็นร้อยเป็นพันแน่ๆฮะตัดฉากมาที่พี่คิริโตะกันบ้าง ที่ตอนนี้พวก Speakerwoman และพี่อะดรีนาลีนจะวิ่งมาสมทบพอดีครับ ซึ่งทั้งสองมาเพื่อจัดการพี่คิริโตะนั่นแหละ จากนั้น Speakerwoman ก็จะหยิบแท็บเล็ตออกมา และโชว์ให้ดูครับว่าตัวของพี่คิริโตะนั้นเป็นคนทรยศ ก็จะบอกกับพี่คิริโตะว่ายอมแพ้ซะเถอะคิริโตะนายหนีไม่ได้แล้ว แต่ในระหว่างนั้นที่ Speakerwoman กำลังจะยิงพี่คิริโตะตัวของพี่โลนก็มาบังเอาไว้ได้ทันเวลาครับ ซึ่งตัวของ Speakerwoman ก็จะพูดต่อครับว่าอย่ามายุ่ง เขาเป็นคนทรยศนะ ซึ่งพี่โลนก็พยายามส่ายหน้าเพื่อบอกว่าไม่ใช่ครับ แต่ตัวของ Speakerwoman ก็ไม่ฟัง ก็จะพูดต่ออีกว่ารีบหลบไปซะ แถมยังจ่อปืนใส่พี่คิริโตะอีก แต่ตัวของพี่โลนก็ไม่ไปไหน แถมกางแขนเพื่อบังพี่คิริโตะอีกด้วย นี่สิครับมิตรภาพเพื่อนแท้ แถมตัวของพี่โลนก็ทำหน้าจริงจังซะด้วย ซึ่งในวินาทีสุดท้าย ตัวของ Speakerwoman ก็จะหยุดยิง ก่อนจะบอกให้อะดรีนาลีนปล่อยตัวของพี่คิริโตะไปครับอะดรีนาลีนนี่ก็ทำหน้าหงอยเลย แต่ก็ยอมจำใจกดปลดล็อกพี่คิริโตะลงมา ตัดมาทางด้านไททันดิวแมนบ้างครับ ที่ตอนนี้นอนพะงาบพะงาบอยู่ เหมือนใกล้จะตุยแล้วยังไงอย่างนั้น ซึ่งตัวของพี่ขวานจะว่ามาหาไททันดิวแมนในเวลานั้นพอดี ตัวของไททันดิวแมนก็จะล้วงเข้าไปกลางหน้าอก เพื่อดึงตัวของลูกแก้วสีเขียวออกมาครับ และเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนตัวของไททันดิวแมนขอให้ส่งตัวของเขากลับบ้าน โดยที่ตัวของพี่ขวานก็จะยอมทำตามคำขอของไททันดิวแมนครับ โดยพี่แกก็จะบอกว่า ได้เลยฉันจะพานายกลับบ้าน แล้วทำไมพี่ไม่พาเขากลับตั้งแต่แรกฟะเนี่ย หลังจากพี่ขวานพูดจบ พี่ขวานก็จะใช้พลังดึงลูกแก้วสีเขียวกลับมาครับ แล้วก็เก็บเอาไว้ในลูกแก้วทรงกลมเหมือนเดิม จากนั้นก็พาตัวของไททันดิวแมนกลับบ้านไปแหม่พี่ชายเขาสะคุ้มเลย หลังจากนั้นก็พาเขากลับบ้านซะงั้น อะไรกันครับเนี่ย แต่พี่ขวานที่เพิ่งได้ลูกแก้วมาก็ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยครับ ก็ถูกโซ่มาจู่โจมซะก่อน ซึ่งโซ่นี้ไม่ต้องบอกก็รู้พี่สปีกเกอร์แมนร่างซอมบี้แน่นอน มาถึงมันก็พันธนาการพี่ขวานเอาไว้ หลังจากนั้นก็เป็นตัวของหมอกาดำที่โผล่มาครับ และแน่นอนครับว่าตัวของหมอกาดำนั้น หมายตาอาวุธของพี่แดง และลูกแก้วเอาไว้ตั้งแต่แรกเลยครับ โดยที่หมอกาดำก็จะพูดว่า นายไม่ต้องการมันอีกแล้ว ซึ่งตัวของหมอกาดำก็จะชิงลูกแก้วและอาวุธไป ซึ่งตัวของพี่แดงก็จะพูดกับหมอกาดำกลับครับว่า ขอร้องละจบเรื่องนี้ที แล้วก็กลับบ้านซะเพื่อน แต่พอพูดจบตัวของพี่ขวานก็โดนต่อยไปหนึ่งหมัด อะไรกันครับเนี่ยหน้ากากหลุดเลยโว้ย ซึ่งคนที่อยู่ภายใต้หน้ากากก็คือเมล07นั่นเองครับ ก่อนที่หมอกาดำจะพูดต่อครับว่า เพื่อนเหรอ เราไม่ใช่เพื่อนกันอีกต่อไปแล้ว ซึ่งภาพก็จะตัดไปหาพี่ Titan Clockman แวบหนึ่งที่จัดการตัวของพี่ใหญ่ไททันโดยการจับหน้าคว่ำลงไป จากนั้นก็เหยียบอกซ้ำอีกหนึ่งที แล้วก็ตัดกลับมาที่ตัวของเมล07อีกครั้งหนึ่งครับ ถ้างั้นตอนนี้นายจะทำอะไร จะทำให้ฉันติดเชื้อ หรือจะฆ่าฉันหรือไง ซึ่งหมอกาดำก็จะตอบกลับอย่างยียวนเลยครับว่า ไม่ไม่ไม่นั่นมันง่ายเกินไป ฉันจะทำตามในสิ่งที่นายขอ ภาพจะแวบไปหาพี่ Titan Clockman อีกแวบหนึ่งซึ่งตอนนี้พี่ Titan Clockman จะใช้ระเบิดเวลาในการหยุดเวลาเอาไว้ครับตัดกลับมาที่หมอกาดำที่ตอนนี้หมอกาดำจะพูดว่า ฉันจะพานายกลับบ้าน โดยไม่มีฉัน พอพูดจบ หมอกาดำก็จะใช้ขวานเปิดประตูมิติ เมล07ก็ทำหน้าเหวอเลยครับ ซึ่งหมอกาดำก็จะหันหลังก็จะพูดอีกครับว่า ลาก่อนนะ โดยที่เราจะเห็นนะครับว่าตัวของซอมบี้สปีกเกอร์แมนได้พาตัวของเมล07กลับเข้าประตูมิติไปเรียบร้อยแล้วแหละครับตัดกลับมาที่พี่ Titan Clockman กันบ้าง ที่ตัวของเขาพยายามจะใช้พลังย้อนเวลาเพื่อย้อนเวลาให้กับพี่ใหญ่ Titan Cameraman ครับแต่ดูจากสภาพคงจะใช้พลังงานเยอะพอสมควรเลย ซึ่งภาพในตอนนี้ก็จะตัดไปก่อนครับแม่อย่างลุ้นเลยครับทุกคนก็จบไปแล้วนะครับ แล้วไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่ในตอนหน้า